ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะแนะนำเดี๋ยวขอชมคลิป นำร่องก่อนเลยนะคะ บนจอค่ะ วันนี้นะคะ นอกจากหยกแล้วเนี่ยก็จะมีพิธีกรรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะ เป็นผู้ดำเนินรายการมืออาชีพก็คือพ่อเช็คสุทธิพงษ์ธรรมวุฒินะคะหยกพยายามจะให้คุณพ่อมานั่งข้างบนแต่คุณพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำหน้าที่ข้างล่าง อาจจะมีการคุยกับคนที่มาในวันนี้มาร่วมร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะ ในระหว่างที่รอคลิปงั้นหยกขอแนะนำวิทยากรวันนี้ก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่ทางด้านนู้นเลยนะกันนะคะ เป็น อาจารย์ดรวิมลทิพย์มุสิกพันธ์นะคะ ซึ่งตำแหน่งเนี่ยคือรองผู้อำนวยการและอาจารย์สถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ อาจารย์เนี่ยได้ทำโครงการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องไซเบอร์บูลลี่หรือว่าแปลเป็นไทยจะยาวมากก็คือพฤติกรรมการข่มเหงรังแกผ่านโลกไซเบอร์ของเยาวชนไทยในเขตกรุงเทพค่ะ ท่านที่สองก็คือคุณแม่แก้วนะคะ ผู้ปกครองคุณแม่ลูกสองคนหนึ่งน้องกล่อมเรียนอยู่ป หก ที่นี่ แล้วก็น้องแก้มศิษย์เก่าโรงเรียน Thawsi ศิษย์ปัจจุบันโรงเรียนปัญญาประทีปชั้นม สองนะคะ ลูกสาวก็ มาด้วยกันกับคุณแม่ ครอบครัวธรรมวุฒิก็มาสามคนเลยนะคะวันนี้ โอ้สี่เลย <laughs> มีผู้ชมมีผู้ดำเนินรายการแล้วก็วิทยากรค่ะ คลิปพร้อมไหมคะ
Hey, Sarah.
Oh my gosh, she's so cute. How do you know Karen?
Come on, Donovan, do it like I taught you. Love the new tattoo, Sarah. Let's go!
Dude, what? Dude, that's Sarah. The girl in the pink shirt. That's the girl I was telling you about. Oh, that's Sarah?
Theater two on your left. Hey, Sarah. What color underwear today?
Hey, Sarah. So when are you going to post something new?
Anything you post online, anyone can see. Family, friends,
See you later, Sarah.
even not so friendly people. Think before you post.
คือคลิปแรกที่เห็นเมื่อกี้นี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกับตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมชัดเจนว่าการที่วัยรุ่นสักคนหนึ่งเนี่ยโพสต์อะไรก็ตามเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีผลสืบเนื่องอะไรบ้าง คือในคลิปเนี่ยเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเคยมีอาจจะมีเนื้อหาอะไรบางอย่างอยู่บนอินเทอร์เน็ตโพสต์เข้าไป แล้วก็เวลาเดินไปไหนก็มีคนมาทักชื่อรู้จัก แล้วก็ถามแบบคำถามที่ลึกซึ้งถึงเรื่องส่วนตัว อันนี้วัยรุ่นหรือว่าวัยคือจริงๆเด็ก Thawsi เองเนี่ยประถมอาจจะยังไม่ค่อยอินกับเรื่องนี้ แต่ว่าถ้าเริ่มเข้าสู่มัธยมมหาวิทยาลัยก็อาจจะ ได้พบกับประสบการณ์แบบที่ตัวเองคาดไม่ได้ว่าเอ๊ะถ้าเราโพสต์แค่นิดเดียวแล้วมีผลระยะยาวยังไงนะคะ เอ่อเรื่องนี้เดี๋ยวยกขอคุยเลยดีกว่าเดี๋ยว อีกสามท่านจะไม่ได้พูด ค่ะจะถามแม่แก้วก่อนเลยนะคะคือเอ่อแม่แก้วเนี่ยปัจจุบันเป็นผู้ผู้บริหารอยู่ที่ทีวีบูรพาก็คือเรียกว่าเป็นคนในสื่อเลย ทีนี้เนี่ย ถ้าถามถึงเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าพวกสื่อออนไลน์เนี่ย ตอนนี้ตัวที่ฮิตมากๆก็คือ Facebook ที่เราใช้คำว่า Gen F กันนะคะ เอ่อแม่แก้วมอง Facebook ยังไงคะ
ก็ จริงๆก็เป็นส่วน ที่เป็นตัวกลางนะคะก็มองว่าเป็นตัวกลางที่จะสื่อสาร ให้กับ บุคคลที่อยู่รอบๆหรือไม่รอบก็ตามเนี่ยค่ะได้รับข่าวสาร ที่เราต้องการจะเผยแพร่โดยเร็วเนื่องจากมีคนใช้ Facebook มากเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนต่อเพื่อนต่อเพื่อนเนี่ยค่ะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ มองว่ามองว่าเป็นประโยชน์แล้วก็
ค่ะ
เรียกว่าเร็วมากในการที่จะสื่อสารอะไรออกไปแล้ว
อืม ค่ะ
มีผลลัพธ์ตอบกลับมาอันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ค่ะ
ซึ่งซึ่งสำหรับแม่แก้วเองเนี่ยคนที่แม่แก้วสื่อสารด้วยบน Facebook เนี่ยคือคนกลุ่มไหน เป็น
ลูกน้อง ลูกน้องในออฟฟิศเพื่อน เพื่อนสมัยเรียนแล้วก็ ลูก แล้วก็คุณครู
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่เรารู้จักคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ถามนิดนึงว่าระหว่างคุณแม่กับลูกเนี่ยคนไหนเล่น Facebook ก่อนกันนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แม่
ให้ให้เดาในใจก่อนนะคะ <laughs> เฉลยเฉลย คนคนไหนใช้ก่อนเนี่ยระหว่างแก้มกับ อ่าแม่ใช้ก่อนซึ่งอันเนี้ย พอยกได้ยินก็ยกก็เซอร์ไพรส์ค่ะเพราะยกรู้สึกว่านึกว่าเป็นยุคของ น้องแก้มเพราะมันไม่ใช่ยุคที่แบบเกิดมาแล้วเราเจออย่างเงี้ย
คือ ลูกน้องนะคะวัยรุ่นวัยหนุ่มวัยทำงานเพิ่งเริ่มทำงานอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้กันละ Facebook มี iPhone มี BlackBerry อะไรพวกเนี้ยค่ะเขาก็จะใช้กันแล้วก็เออเราก็เห็นว่าเออเครือข่ายที่เขาคุยกันอะไรกันก็เร็วดีอะไรเงี้ยก็เลยลองเข้าไปดูบ้างสมัยก่อนจำได้ไหมคะมันจะมี High Five อยู่อันหนึ่งมันแม่แก้วไม่แน่ใจว่าเหมือน Facebook หรือเปล่านะแต่ว่า
เกิดไม่ทันไฮไฟว์
<laughs> แต่มีความรู้สึกว่าสมัยก่อน High Five เราเราทำไมเราไม่เล่นถามตัวเองเหมือนกันว่ารู้สึกว่าเขาเข้าไปแปะแต่รูปอะแล้วก็เหมือนแบบแปะรูปที่ตัวเองถ่ายรูปสวยถ่ายรูปหล่ออะไรเงี้ยแต่ว่าพอพอมาเป็น Facebook เรามีความรู้สึกว่ามันสามารถสื่อสาร สิ่งที่เราอยากสื่อสารโดยเร็วเนี่ยได้ได้ได้กว่าก็เลย
อืมคือมีคอนเทนต์
ก็เลยลองเข้าไปเล่นตามลูกน้องล่ะค่ะว่าอย่างนั้นเถอะเราก็จะได้สื่อสารสมัยก่อนเราก็เวลาทำงานเนี่ยก็จะสื่อสารกันในออฟฟิศเนี่ย ผ่าน เอ็ม เอส เอ็น น่ะ อ่า มันก็คุยกันแบบบางทีเราไม่อยากได้ยินเสียงนะคะเราก็ใช้ เอ็ม เอส เอ็น คุยเอาอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็เข้าใจว่า เอ็ม เอส เอ็น น่าจะ น้อยไปเยอะแล้วก็กลายเป็นคุยกันทาง Facebook แทนค่ะ
ค่ะถ้าตอนนี้ก็จะเห็นมี Facebook หรือว่าไปเล่น Skype อะไร ก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแบรนด์ไปค่ะ พอดีคุยมาถึงปุ๊บเนี่ยเริ่มต้นก็ Facebook เลยหยกไม่แน่ใจว่าในห้องเนี้ยค่ะ ที่ฟังมารู้สึกว่าไม่รู้เรื่องเลยมีไหมคะ คุยเรื่องอะไรกันเนี่ยอะไรเงี้ยมีไหม <laughs> เอฟถามแบบนี้ทำให้เขาไม่กล้าตอบเปล่าคืออันนี้คืออยากจะประเมินนะคะเพราะว่าเราจะได้คุยไปในโทนที่เข้าใจตรงกันแล้วก็บีบสโคปนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ว่าจะเคยใช้หรือไม่เคยใช้เดี๋ยวเรา ค่อยๆแลกเปลี่ยนเพราะวันนี้ก็ จากคุณแม่แล้วมาที่ลูกบ้างนะคะ เอ่อ ทำไมถึงใช้ Facebook คะ
เห็นเพื่อนเล่นค่ะก็
เออ
เลย อยากเล่นบ้าง คือตอนแรกเนี่ยไม่ได้อยากเล่นเพราะว่า อยากจะ คุยกับเพื่อนหรืออยากจะ โพสต์รูปหรืออะไรเลยไม่อยากทำอะไรเลยอยากเล่นเกม
คือไม่ได้แชท อืม
<laughs> แล้วก็ ก็เลยไปขอแม่ คือตอนนั้น
ค่ะ
ยังไม่มีแล้วก็ ลองไปขอแม่ดูเออแม่หนูเล่นได้ไหม
แสดงว่านี่เป็นอัตโนมัติของแก้มเลยที่ว่าพอจะเล่น
Facebook
Facebook เนี่ยเราเลือกที่จะบอกแม่ก่อน
ก็ มันก็ ไม่รู้อะค่ะ จำไม่ได้อะหนูหนู
จำไม่ได้ให้แม่เล่าให้
เล่าให้ฟังก็ได้ค่ะคือที่บ้านเนี่ยเอ่อเราเราจะค่อนข้างค่อนข้างเลือกอะค่ะเลือกเอ่อสิ่งที่ ให้ลูกเสพไม่ว่าจะรายการโทรทัศน์แบบไหนที่เราอยากให้ดูรายการแบบไหนที่เราไม่อยากให้ดูอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะมีข้อดีและข้อเสียนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงวัยเด็กเราก็ค่อนข้างจะสตริกนิดนึงแล้วก็เอ่อพอเขาพอเขาอยู่ประถมอยู่มัธยมขึ้นมัธยมเนี่ยคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเขา เขาขอเล่น MySpace เหรอ MySpace ซึ่งอยู่ในใน
ค่ะ MySpace
Windows
คุณหยกไม่เคยเล่นค่ะ
อ่าพวกนี้ค่ะก็ก็ก็เห็นก็ก็คือเหมือนให้เขามี เอ็ม เอส เอ็น ค่ะเนื่องจากเราเราจะต้องสื่อสารกับเขาเพราะว่าเขาไป ไปไกลค่ะไปอยู่ไกล จากเราเราก็คิดว่าเออมี เอ็ม เอส เอ็น ไว้สื่อสารเขาก็ไปเข้า MySpace แล้วเขาก็จะแบบ มีเพื่อนคนที่เราไม่รู้จักอ่ะไม่ใช่เพื่อนเขาอ่ะเราก็เลยห้ามเขาว่าแก้มอย่ารับคนที่ที่ที่เราไม่รู้จักมานะแล้วก็จะยกยกกรณีศึกษาหรือตัวอย่างที่เราได้รับทราบข่าวสารมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ย
ไม่รู้จัก
เขาก็จะเขาก็จะไม่จะไม่นั่นจนกระทั่งพอพอไปอยู่ปัญญาประทีปแล้วเขาคงเห็นเพื่อนมี
อืม
Facebook เขาก็เลยโทรมาขอ เราก็เลยคุยกันพ่อ แล้วก็นั่งคุยกับเขาพอสมควรนะคะว่าความพอดีความไม่พอดีอะไรอยู่ตรงไหนอะไรที่เป็นสิ่งที่แม่ห้ามลูกอย่าอย่าเข้าไปนะอะไรเงี้ยค่ะก็ก็สอนเขาก่อนแล้วก็ คงทัดทานไม่ได้นะคะอาจารย์เพราะว่าเป็นวัยของเขาค่ะก็เลยก็เลยอนุญาต
ค่ะอยากจะให้อาจารย์อาจจะเสริมนิดนึงอะค่ะในเรื่องที่ การใช้สื่อแบบนี้แล้วก็คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกเนี่ยมีการใช้งานร่วมกันว่าอาจารย์เห็นว่ามีประโยชน์หรือว่ามีโทษยังไงไหมคะ
โอเค ได้ยินแล้วนะคะ จริงๆ แล้วคำถามเนี่ยถามว่ามีประโยชน์หรือมีโทษยังไง กับการที่พ่อแม่ใช้กับใช้เทคโนโลยีร่วมกับลูก จริง ๆ แล้ว common sense โทษไม่น่ามีเนาะมันในการที่พ่อแม่ใช้ร่วมกับลูกมัน สิ่งหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังประโยชน์ที่เห็นชัดๆ คือเรื่องของสัมพันธภาพที่น่าจะดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยพ่อแม่ต้องยอมรับว่าเราเราไม่สามารถจะก้าวทันเทคโนโลยีที่มันไปได้มากมายขนาดนี้มากเราเรามี gap เรามี gap อยู่แน่นอนนะคะ อาจจะมีพ่อแม่บางท่านที่ก้าวทัน แต่ว่าเชื่อว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่ยังยังจะไม่ทัน เพราะทุกวันนี้มันเปลี่ยนเร็วมาก แต่ครั้งที่เราไปใช้เทคโนโลยีร่วมกับลูก จะด้วย เส้นสนกลใดก็ตามอย่างที่เคยเจอนะคะ คุณแม่จะจะประมาณเนียนๆว่าโอเคเออตรงนั้นตรงนี้แม่ทำไม่เป็นหนูสอนแม่หน่อย นะเข้าไปนั่งด้วยกันแล้วก็แบบค่ะเล่นกันไปคือ แม่นี่ไม่ได้ concentrate กับการเรียนไม่ได้ไม่ได้สนใจกับการเรียนรู้กับตรงนั้นหรอกแต่อยากให้ลูกรู้สึกว่า ฉันอยู่กับเธอเนี่ยทุกเรื่องที่เธอรู้ฉันฉันฉันอยู่กับเธอ เมื่อไหร่ก็ตามที่คือคุณแม่ให้เหตุผลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เมื่อลูกเกิดปัญหา ลูกจะรู้สึกว่า แม่อยู่นี่แหละ ทุกเรื่องก็จะบอกแม่ได้ ตรงนั้นมันเป็น hidden agenda มันเป็นมันเป็นความคิดเบื้องหลังที่มีประโยชน์มากกว่าค่ะ คือเป็นเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพ ระหว่างพ่อแม่ลูก มากกว่าการที่จะจะต้องไปเอาเป็นเอาตายกับการเรียนรู้เทคโนโลยี คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
อืม ค่ะก็คือเหมือนเป็นการเติมช่องว่างเรื่องสัมพันธภาพไม่ใช่ว่าเราจะต้องเก่งเทคโนโลยีเท่ากับลูกเรา ค่ะ อ่ากลับมาที่น้องแก้มนิดนึงจะถามว่าเวลาที่เล่น Facebook เนี่ยค่ะ เอ่อทำไมเราถึง อ่าจะเรียกไงเวลาเล่นเนี่ยรู้สึกยังไงรู้สึกว่ามัน เพื่อมาเติมเราหรือเปล่าหรือว่ายังไงตอนที่เล่นนะคะ
ตอนที่เล่นรู้สึกสนุกค่ะ
รู้สึกสนุกเพราะเล่นเกม
คือหลังจากที่หนูสมัครเข้าไปเพื่อจะเล่นเกมแล้ว พอหนูไปเล่นหนูรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมาก หนูไม่ชอบเล่นเกม
ในระยะเวลาแบบว่าเล่นไปแป๊บเดียวเราก็เบื่อเลย
ใช่เล่นแป๊บเดียวก็เลิกเล่น แล้วก็สมัครเกมใหม่เอ้ยแป๊บเดียวก็เลิกเล่นมันน่าเบื่อ สำหรับหนูนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ สักพักแล้วก็มีเพื่อน เพื่อนก็มี Facebook แล้วก็ add เพื่อน <laughs> แล้วก็คุยกัน
อืม คือเพื่อนในชีวิตจริงเนี่ยก็ add เป็น
ใช่
list อยู่ใน Facebook ด้วย
ใช่ แล้วก็ หนูรู้สึกสนุก แล้วก็บางทีก็ รู้สึก มันรู้สึกว่า เรามีเพื่อนนะคะ คือบางทีที่แบบ
ค่ะ
เราอยู่บ้าน คนเดียวหรือว่าไป ที่อื่นคนเดียวแล้ว เพื่อนเราไม่อยู่พ่อแม่เราไม่อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ย การที่เรามี Facebook มันก็ทำให้เราแบบมี สามารถเชื่อมกันได้
คือมันคล้ายๆกับเป็นช่องหนึ่งที่
ใช่
มันเชื่อมกับคนได้ช่องเป็นช่องทางหนึ่ง
ใช่
เอ่อจะถามว่าตอนที่อยู่ที่ปัญญาประทีปอะค่ะ เนื่องจากเป็นโรงเรียนประจำเนี่ยใช้ Facebook ตอนไหนหรือว่าใช้ไม่ต้อง Facebook ก็ได้พวกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยใช้ตอนไหนคะ
ก็ คุณครูอะค่ะเขาก็จะมีแบ่งจัดเวลาไว้ ให้เล่นต่อวันคนละสิบห้านาที
ซึ่งมันสั้นไปไหมคะ
ตอนแรกก็คิดว่ามันน้อยค่ะโวยโวยกับเพื่อนเลย อะไรเนี่ยจะเล่นพอเหรอสิบห้านาที เข้าไปเน็ตโรงเรียนยังไม่ทันเปิดเลยหมดเวลาแล้วบนนั่นบนนี่เน็ตโรงเรียนก็ช้าอะไรก็ช้าช้าไปหมด แล้วก็หงุดหงิด
ค่ะแล้วต่อมาพบว่า
ต่อมาพบว่าฉันเล่นห้านาทีฉันก็ปิดเครื่องแล้ว
ซึ่งอันนี้แก้มเป็นคนเดียวหรือว่าเพื่อนเป็นกันหมดเลยทุกคน
คือเพื่อนนะคะเขาก็มีแบบ ทำอย่างอื่นบ้างบางคนเขาชอบแต่งรูปเขาก็นั่งเล่นใน
ใช้โปรแกรม
Photoshop ทำอะไรก็ไม่รู้บางคนก็หาเพลงใหม่ๆบางคนก็ทำอะไรแต่ว่าของแก้มอะค่ะแก้มคือ
อืม อืม
ที่แก้มเข้าอะ เว็บไซต์แรกที่แก้มเข้าก็คือ Facebook นี่แหละทุกครั้งเลยที่เล่นคอมก็คือจะเข้าแต่
อืม
Facebook แล้วก็ คืออย่างที่แก้มบอกค่ะ Facebook สำหรับแก้มมันก็คือเหมือนกับแบบ connection ที่สามารถทำให้เราสามารถติดต่อกับคนที่เราแบบ อยากจะอยู่ด้วยคนที่เราคิดถึงคนที่เราอะไรได้แล้ว เออส่วนใหญ่ก็จะเข้าไปแล้วก็จะไป อ่าพิมพ์ message หาแม่หรือไปเช็คว่าแบบเพื่อนที่เขาไม่ได้อยู่โรงเรียนเขาทำอะไรกันบ้าง
อืมอัปเดตข่าว
หรือว่าใช่แล้วพอเราอัปเดตเสร็จก็ ปิด
อืม
ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าเกมแก้มก็ไม่เล่น
ค่ะ
แล้วแก้มก็ไม่ไม่ใช่คนชอบแชทด้วย
ก็ เอ่อแก้มสามารถบอกได้ไหมคะว่าเนี่ยเวลาที่เล่นเนี่ยแก้มค่อนข้างจะรู้ตัวคือมีสติกับ ว่าเราทำอะไรอยู่ตอนนั้น
มีค่ะ
อืม
คือ คือเหมือนเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่จริงๆนะเราก็แบบแค่เข้าไปดูเข้าไปรู้แล้วก็ เราก็รับสารที่คนเขาโพสต์ลงไปคนที่อะไรลงไปมาแล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะทำอย่างนี้มันดีเหรอหรือว่าทำอย่างนี้มันแย่ไหมทำอย่างนี้มันดีไหมแล้วถ้าเป็นเราเราจะทำไหม